หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สักฤทธิ์ sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ห่างหายจากการแนะนำวิธีการใช้แผนเกี่ยวกับแผนกับวิธีการเล่นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่คอนเทนต์ Classroom ของช่องผมนะครับ คือ sixnut นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ meta แผนนะครับผมว่าตอนนี้ meta ของ FIFA 23 ปลายภาคนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้คือเขาใช้แผนอะไรกันบ้าง แล้วก็ผมไม่ได้จัด tier นะ แต่ผมแค่จะแบบว่าแนะนำแนะนำเฉยๆว่าตอนนี้เขาใช้แผนอะไรกันบ้าง และจะบอกอีกนิดนึงนะครับว่าแผนไหนมันเหมาะกับกับเราบ้าง เราเล่นสไตล์ไหนและแผนไหนมันถึงจะเข้ากับเรานะครับ ความจริงคือแผนตอนนี้มันมีไม่ไม่กี่แผนหรอกนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยละกันนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยคือมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผมไม่ใช่กูรูใหญ่ของ FIFA 23 นะครับเป็นแค่สตรีมเมอร์ตัวเล็กๆนะครับคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆนะครับผมที่ชื่นชอบเล่นเกม FIFA นั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝีมือฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมก็อยู่ในระดับเล่นเป็นแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาที่แผนคือผมไม่จัดอันดับนะว่าแบบแผนไหนมันดูดีกว่าแผนไหนมันอันนี้กว่าเงี้ยแต่อาจจะมีแบบแทรกในส่วนของถ้าแผนเนี้ยมันสามารถแก้แผนนี้ได้หรือสไตล์ถ้าสไตล์คุณเป็นแบบเนี้ยแผนไหนมันจะเหมาะโอเคอันดับแรกก็แผนนี้เลยนะครับ สี่ สี่ สอง นะครับผมก็เป็นแผนที่จะบอกไงเดียวมาตรฐานมาตรฐานสุดแล้วนะครับผมในการเล่น FIFA หรือเกมฟุตบอลทุกภาคนะครับ สี่ สี่ สอง เนี่ยก็คือจะมั่นคงนะจะเป็นแบบแนวแบบบุกอะไม่รับนะครับผมจะอยู่ตรงกลางๆหน่อยเจาะตรงกลางได้แล้วก็สามารถแบบออกปีกออกข้างได้นะครับแบ็กก็เติมด้วยปีกก็เติมนะครับกองหน้าก็มีหน้าคู่เช่นกันนะครับแผนนี้เหมาะกับคนที่ชอบเล่นด้านข้างบวกกับตรงกลางแบบเป็นคนแบบเล่นสมดุลนะครับผมไม่ได้แบบว่าเล่นแบบไปทางใดทางหนึ่งอ่ะคือแต่ความจริงอ่ะคือมันจะไปทางใดทางหนึ่งก็ได้นะสไตล์นะครับผมแต่ว่าคือแผนเนี้ยถ้าสำหรับผมนะมันคือสมดุลนะครับไม่ได้สมดุลจัดขนาดนั้นนะแต่คือมันก็สมดุลนะครับก็จะมีหน้าคู่นะครับเอ่อหน้าคู่ในการในการเล่นแผนนี้นะครับผมผมก็จะผมก็จะแนะนำเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับตำแหน่งในการยืนนะครับผมสองตำแหน่งเนี้ยก็คือตอนนี้มันท้ายภาคอะเนาะคือมันจะ นักเตะอะยังไง เอ ไอ มันเทพอยู่แล้ว เข้าใจปะนักเตะ stat กับ เอ ไอ เงี้ยมันจะแบบไปวัดไปวาได้อยู่แล้วนะครับผม คือ สองตัวเนี้ยคือผมจะแนะนำว่า จ่ายบอลพอได้หน่อย แค่นั้นพอนะครับสองก็คือตัวใหญ่ หนึ่ง ตัวก็ได้นะครับ แผนนี้มันจะเยอรมัน cross หรือเปิดโหม่งง่ายมาก เพราะว่ามันมีกองหน้า สอง ตัวนะครับ ยืนคู่กัน มันจะแบบวิ่งไขว้กันอย่างนี้อย่างนี้นะ เป็นตัว X เป็นตัว X ตลอดนะครับผมสังเกตดูแล้วก็ instruction เนี่ย คือกองหน้านี้ก็คือตั้งเป็น get in behind stay forward ได้เลยนะครับผมนอกนั้นก็คือขึ้นอยู่กับ work rate ในในตัวนักเตะและนะครับผมกองหน้า สอง ตัวถ้าเป็นงบปานกลางงบตั้งต้นเนี่ยก็จะมีแฮร์รี่เคนหนึ่งตัว แล้วก็คิริยันเอ็มบัปเบ้อะไรประมาณนี้นะครับยืนคู่กันนี่คือกูบอกเลยว่า นรกแตกเอาเอาเอาง่ายๆเลยคือแบบนรกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเคนก็จ่ายบอลได้มีplaymaker ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่วิ่งเร็วจบสกอร์คมนะครับ vision ก็ยอดเยี่ยมเอ็มบัปเป้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ถึงมันจะตัว ท้ายภาคมากกว่านี้แล้วตัวหลักหมื่นอยู่ ตัวทองก็ยัง end game สำหรับผมนะครับผม อ่าปีก ปีกก็แล้วแต่สไตล์นะ คือถ้าเป็นคนไม่ค่อยเล่น skill อ่ะ ก็เอาตัวที่มันวิ่งไวหน่อย แล้วก็มี outside foot shot นิดนึง นิดนึงอ่ะ นิดนึงไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องมี outside foot shot ทั้งสองข้างก็ได้ แต่มีสองข้างก็ดีนะครับ เพราะว่าไซก้อยหรือ outside foot shot เนี่ยมันก็ยัง meta อยู่เข้าใจปะคือว่าก็ปีกอ่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนเล่นแบบต่อบอลเฉยๆ วิ่ง ให้แล้วไปให้แล้วทำทางเปิดบอลตัดเข้ามา cut inside ปั่นเสาสองอะไรประมาณเนี้ย คือปีกพวกเนี้ยก็คือจะเป็นแนะนำแบบ เป็นตัวไวๆจี๊ดๆไปเลยนะครับผม มานี่ซอนฮึนบินแรดฟอร์ด อ่าเอ็นกุนคูโรดิโกโกมอง อะไรพวกเนี้ยคือเล่นได้หมด ไอคอนก็จะมีจอร์ดเบสอ่าอาโอไวรัน แจซินโย อะไรพวกนี้คือพวก meta พวก meta นักเตะเดี๋ยวเราจะมาแยกกันอีกทีนะ แต่คือแบบสไตล์อะสไตล์การการทำเข้าทำหรือการเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็มีมันเอาความจริงอะปีกอะ ด้านข้างอะมันมีแค่สองสายนะ สาย skill กับสายวิ่งอย่างเดียวนะครับผม แต่ส่วนมากอะตัวที่มันวิ่งเร็วอะ มันก็จะมี skill ที่ครบเครื่อง เพราะว่ามันก็จะคล่องไปในตัวถูกปะอ่า ต่อมานะครับ อ่า ซี เอ็ม ตรงกลาง สอง ตัวเนี่ย บอกก่อนเลยนะครับ ควรจะเป็น box to box ถ้าเป็นถ้าเป็นณตอนนี้นะ คือถ้าสมมติว่าเป็นต้นภาคเนี่ยผมก็จะเป็นแบบ เอ้ย ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่ง box to box ตัวหนึ่งโอเคไหว ซี ดี เอ็ม สอง ตัวเลยก็ไหวนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือในความคิดผมอะคือถ้าเป็น สี่ สี่ สอง ปกติเนี่ย มันเล่นแบบไอ้นี่ได้เลยนะครับผมเป็น box to box ไปได้เลยนะครับผมสำหรับ ซี เอ็ม นะครับผม โอเค สี่สี่สอง จบแล้วนะ ต่อไปคือ สี่สี่สอง แบบที่สองนะครับ เหมือนกันคล้ายกันแต่แค่ว่ามันจะดึงลงมาต่ำหน่อยนะครับผม ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการแบบการทำเกมและเกมรับอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าก็คือจะพูดรวมไปในตัวนะครับผมก็การทำเกมเนี่ยแผนเนี้ยจะดีกว่า สี่สี่สอง เป็นแบบปกตินิดนึง ตรงที่ว่าเวลาคือคุณจะ ผมจะบอกไงเดียว คุณน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับผมว่าตอนนี้คือคนอ่ะแม่ง heavy touch heavy touch กับ constant pressure กันหนักมากนะครับ คือเพราะฉะนั้นอ่ะ ซี ดี เอ็ม ลงมารับบอลหน่อยอ่ะแม่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันจะต่อกันใกล้ๆ แล้วก็มีช่องว่างให้อ่ากองหน้ากับปีกเนี่ย แม่งไปได้ไปได้ขึ้นไปข้างหน้าได้อะเข้าใจปะคือถ้าสมมติว่าเกมฟุตบอลน่ะ ถ้ากองกลางแม่งขับเคลื่อนไม่ได้ มันจะเหมือนฟุตบอลจริงอ่ะ คือตรงกลางเนี่ย คือถ้ามันเล่นไม่ได้อ่ะ หรือแบบมันเสียบอลง่าย มันออกบอลไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีทางไปถึงกองหน้าเข้าใจปะเพราะฉะนั้นก็คืออ่าสี่สี่สองแบบสองเนี่ย ผมว่าแม่ง work กว่า สี่สี่สอง ธรรมดานะครับผม ถ้าให้เลือกนะ โอเค ก็จะเล่นแผนนี้มากกว่า ส่วนการขึ้นเกมก็ง่ายๆครับ ซี บี ออกแบ็ค แบ็คออก ซี เอ็ม หรือปีกไปเลย และตัวนี้กด แอล หนึ่ง ทีนึง มันก็จะวิ่งไปข้างหน้ากองหน้าก็จะวิ่งสลับฟันปลากันแค่นั้นประมาณนั้นนะครับสำหรับ สี่สี่สอง แบบสองนะครับอ่าส่วนต่อมานะครับผมแผนที่คนยอดฮิตนะครับผมอ้าวไม่ใช่แผนยอดฮิตนะครับผมก็คือ สี่สามสองหนึ่ง อันนี้คือแผน tier S สำหรับผมเลยนะครับณตอนนี้นักแข่งทุกคนก็ยังใช้แผนนี้อยู่นะครับ น้อยมากที่จะไม่เข้าร่วมขนาดแบบคนที่แบบกลางขามันอะเออเล่นเล่นหน้าคู่มาตลอด สี่สองสองสอง ตลอดอะไรเงี้ย คือยังมาเล่นแผนนี้เลยนะครับ อย่างนิโคลัส เอฟ ซี อะไรพวกนี้นักแข่งนะ ก็คือแบบย้ายมาเล่นแผนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แผนนี้ทำไมมันถึงยอดฮิต meta นะครับ มันเป็นเพราะว่ามันออกข้างก็ได้ ตรงกลางก็แน่นนะครับ เจาะตรงกลางก็ได้แล้วหน้าใกล้ๆเล่นโบ๊ะบะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลยนะครับผม อย่างเช่นการขึ้นเกมเนี่ยก็คืออ่ะ ซี บี จ่ายให้ ซี เอ็ม คือจะบอกก่อนว่าแผนเนี้ยจุดสำคัญน่ะคือ ซี เอ็ม สามตัว ซี เอ็ม สามตัว คุณอาจจะเอา ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่ง Box to Box ตัวหนึ่งหรือปีกอีกตัวหนึ่งมาเล่นก็ได้ คือปกติเขาจะทำกันแบบนั้น อย่างเช่น อย่างเช่นสมมุติว่าแผนคุณเป็นปกติเลยอ่ะ คุณใช้เป็น อ่า สี่สองสี่ มีกองหน้าทั้งหมด สี่ ตัวรวมปีกนะ รวมปีกนะ วิงเกอร์กับกองหน้ารวมเป็นสี่ตัวนะ ตัวรุกนะครับ ก็คือเขาจะใช้ สาม ตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอามาเล่น ซี เอ็ม ตรงกลางเพื่อเอาไปแบบจ่ายบอลหรือไม่ก็ยิงแถวสองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกบอลได้ ถ้าสมมติว่าคุณมี ซี ดี เอ็ม อย่างผมยกตัวอย่าง อ่ายอดฮิตเลยดีกว่า วีเอร่าตำนานนะครับ ซี ดี เอ็ม ตัวต่อมายายาตุเล่ เอ่อใครกะกองเต้คาเซมิโร่ คิมมิชอะไรพวกเนี้ยนะไอตรงเนี้ยคือจะจุดสำคัญเลยจำเป็นจะต้องแย่งบอลแล้วต้องออกบอลให้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ box to box นี่แล้วแต่เลยครับตามตามเงินศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ปีกเนี่ยคราวเนี้ยเราต้องมาเลือกปีกใช่ปะปีกสี่ตัวเนี่ย ต้องเอาตัวจี๊ดจี๊ดอะแม่งไปอยู่กองหน้าสามตัวเว้ยกับอีกตัวหนึ่งคือที่แบบไม่จี๊ดมากแต่ออกบอลพอได้และยิงบอลดีอะมาอยู่แถวสองนะครับมาอยู่ตรง ซี เอ็ม ตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็แผนเนี้ยแบ็คมันเติมนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเลยครึ่งสนามไปแล้วอะไปถึงแบบเกือบถึงกรอบเขตโทษเขาแล้วยังไงแบ็คก็เติมนะครับต่อบอลยังไงก็ช่างยังไงแบ็คก็เติมนะครับผมต่อให้ตั้ง stay back อะ มันมันก็เติมอ่ะมันก็ดันสูงหน่อยนะครับผมโอเคประมาณนี้ส่วนกองหน้าสามตัวเนี่ยก็ get in behind ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษสำหรับแผนเนี้ยเวลาบุกอ่ะ มันจะบุกเหมือนแบบ มี ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวนะครับแล้วบุกไปทั้งหมดห้าตัว ยังไม่รวมแบ็คที่เขาใช้เล่นกันนะนะเพราะอย่างนี้แหละมาถึงหลากหลายแต่เวลาเกมรับอ่ะมันจะเหมือน สี่ สี่ สอง เพราะว่ากองอ่าตัวปีกเนี่ย ซี เอฟ เนี่ย อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ แอล เอฟ เนี่ยตรงเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งอ่ะมันจะต้อง come back onto defense come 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 back defense อ่ะนะครับแล้วคราวเนี้ยคือตรงกลางมันก็จะเหมือนมีสี่ตัวนะครับผมรับเป็น สี่ สี่ สอง แต่เวลาบุกอ่ะเป็นเหมือน สี่ หนึ่ง ห้า ประมาณนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์นะ สี่ หนึ่ง ห้า จริงๆนะครับเพราะตอนนี้คือที่ผมใช้อยู่ก็คือแม่งบุกห้าตัวมันจะมีตัวเลือกในการจ่ายบอลเยอะขึ้นนะครับผมอันนี้คือแบบอ่าแผนแผนสี่ สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ยคือแบบยอดฮิตจริงๆนะครับผมแล้วก็บอกก่อนเวลาคุณเจอ สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง แบบสอง แล้วก็ ที่พูดไปเมื่อกี้สองแผนนะคุณใช้แผนนี้คุณชนะง่ายนะเพราะว่าตรงกลางเขาจะสู้คุณไม่ได้เลยเพราะว่ากองกลางเขามีแค่สองตัวต่อให้เขาเอาปีกลงมาด้วยเนี่ยแต่ตรงกลางเขาก็ยังโบอยู่ดีนะครับประมาณนี้นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับอ่าต่อมาแผนนี้ก็เมตาเหมือนกันจะ ใช้การเล่นอะประมาณแบบเมื่อกี้เลยนะครับประมาณ สี่ สาม สอง หนึ่ง นั่นแหละแต่คราวนี้คือการยืนเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปแล้วคราวนี้คือเหมือน เอส ที ตรงกลางอะแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ธรรมดาเนี่ย มันจะเปลี่ยนมาเป็น ซี เอ็ม ก็คือ สี่ สาม หนึ่ง สอง คราวนี้คืออันเนี้ย คือต้องบอกก่อนเลยนะมันจะเหมือน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีนะครับแผนนี้ก็คือเจาะตรงกลางอย่างเดียว แบ็คออกไปบุกก็จริงนะครับ บุกเติมเกมก็จริงนะครับ แต่เวลาโดนสวนมา งานงอกเหมือนกันนะ งานงอกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะทิ้งไว้ สอง ตัวก็จริงครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้ cover wing มันไม่ได้ cover center มันลงมาแค่บางจังหวะเท่านั้นนะครับผม ใครที่จะเล่นแผนนี้ก็คือตัว ซี เอ็ม เนี่ยแนะนำให้มัน work rate เนี่ยอ่า high mid ก็ได้ลงมาเชื่อมบอลหน่อย แล้วก็ vision ค่อนข้างที่จะต้องยอดเยี่ยมเอาไว้แทงนะครับผมสำหรับ สี่ สาม สอง หนึ่ง อันนี้คือ meta เหมือนกันแต่คนคนเล่นน้อยนะครับผม โอเค แผนต่อมาแผนต่อมาอันเนี้ยคือกำลังมา ผมบอกเลยว่ากำลังมานะครับ สี่ สอง สี่ Family Game เฮ้ อ่าว่าอันนั้นมันสี่ต่อสี่ Family Game ขอโทษขอโทษ อ่าอันเนี้ยสี่ สอง สี่เนี่ยมันเอาไว้ Constant Pressure อย่างหนัก คือทุกคนอ่ะอาจจะมีคำถามเว้ยว่าแบบ เฮ้ยพี่ผมตั้ง Constant Pressure แล้วนะ แต่นักเตะผมแม่งเหมือนแบบมันไม่ค่อยไล่เท่าที่ควรว่ะ ผมจะบอกก่อนว่า Constant Pressure ที่คุณที่คุณไล่อ่ะ มันจะสอดคล้องกับแผนด้วยนะเว้ย ถ้าสมมติว่าคุณปรับแท็กติกเป็น Constant Pressure เนี่ย แล้วคุณใช้แผนแบบ เอ่อผมนิยามก่อน สี่ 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 สอง แบบสองก็ได้อะ มันจะไม่ค่อยดันสูงนะ พอมันดันปุ๊บ มันจะคล้ายๆอันนี้แหละ แต่เวลามันดันปุ๊บเนี่ย แม่งหลุดหมดเลย ตรงกลางก็คือหลุดเลยนะครับ แต่อันเนี้ยแผนเนี้ยก็คือ มันจะกดดันตั้งแต่หน้าประตูคู่ต่อสู้นะครับ เวลาเขาได้ลูกเขี่ยตั้งเตะอะไรประมาณเนี้ย ตั้งเตะจากประตูอย่างเงี้ย อันเนี้ยแม่งจะแบบไปแพ็คข้างบนเลยนะครับผม สี่ สอง สี่ นะครับผม ถ้าเป็น Constant Pressure ด้วยนะ หรือ Heavy Touch ด้วยแม่งก็ไปแล้วนะครับผม ไอตัวเนี้ยคือแบบมันไปแพ็คเลยเว้ย มันจะปิดทั้งหมด ซี บี สอง ตัวนะครับ แล้วก็แบ็คด้านข้างคราวนี้คือตรงกลางและเราต้องคุม C ซี เอ็ม ตรงกลางให้เนียนนะครับผมเวลาจะไล่บอลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คือมันจะขยับขึ้นสูงไปไปปิดช่องว่างได้เยอะนะครับ ซี บี แผนนี้ ซี บี ต้องไวนะครับ ต้องไวนะครับผม ยกตัวอย่างเป็นเอเดมิลิเตา ลามอสละกัน ซาลิบา วาราน อะไรพวกเนี้ยอ่าลูซิโอ รามอส ลูซิโอ วาราน ได้ ได้ ฟานไดนี่ผมเฉยๆนะ ฟานไดผมบอกก่อนออกตัวก่อนเลยว่าฟานไดที วายผมเฉยๆแล้ว ตอนนี้นะครับ เอ ไอ เทพก็จริงแต่คือบางจังหวะมันวิ่งไม่ทันจริงๆนะครับผมก็แผนเนี้ยคือผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะ บีบคู่แข่งอะเวลาแบบเจอคนเล่นกวนส้นตีนหรือแบบคนเล่นถ่วงเวลาอะไรประมาณนี้แผนเนี้ยได้ผลกับ อ่า tactic constant pressure constant pressure pressure นะครับผมโอเคส่วนต่อมานะครับอันนี้คือแผนแผนที่สมดุลที่สุด ตั้งแต่ผมเล่น FIFA มารับแน่นเวลาโต้กลับก็สบาย แต่ว่าการเข้าทำก็คือต้องอาศัยความอดทนหน่อยนะครับ นั่นก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ คนที่มาเล่น FIFA จำเป็นจะต้องเล่นแผนนี้เป็นอ่ะ คือถ้าคุณเล่นแผนนี้เป็นคุณจะเข้าใจหมดทุกอย่างเว้ยว่านักเตะแม่งวิ่งยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ แผนนี้ก็คือจะมี ซี ดี เอ็ม สอง ตัวนะครับ แล้วก็เป็น ซี เอ็ม สาม ตัวนะครับผม แต่คือมันอยู่ด้านข้างไง มันก็เหมือนแบบ ปีกสอง ปีกสอง กลางรุกหนึ่ง กองหน้าหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า อันเนี้ย ผมจะชอบใช้ เวลาผมโดน press อันนี้บอกเลย เวลาผมโดน press ผมชอบใช้แผนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ซี ดี เอ็ม สอง ตัวเนี้ย แม่งลงมาเชื่อมบอลเว้ย แล้วมันทำให้เกิดช่องว่างระหว่าง ซี เอ็ม ตัวนี้กับปีกซ้ายกับปีกขวา เข้าใจปะไม่ว่าจะแบบ ขึ้นบอลด้านไหนก็ตามด้านซ้าย ปีกซ้ายกับ C ไอปีกซ้ายเนี่ยแม่งก็จะว่างเสมอ เวลาเราโดนเราโดน counter pressure หรือโดนโดนโดน press นะครับผมแล้วก็เวลาแก้ press เนี่ยแก้ง่ายนะครับผมถ้าเราไม่หน่วงนะ ย้ำถ้าเราไม่หน่วง อ่าเนี่ยออกแบ็คแบ็คออก ซี ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม เบิ้ลนี่เบิ้ล ซี เอ็ม ออกปีกออกกองหน้าอะไรเงี้ยแม่งทำได้หมดสำหรับแผนนี้นะครับ แต่เวลาขึ้นเกม เวลาจะ set set เกมเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนฝั่งตรงข้ามเป็นคนรับปานกลางไม่ได้รับสูงนะ จะอึดอัดสำหรับแผนนี้นะครับ ยังไงก็อึดอัด เพราะว่ากองหน้ามันมีตัวเดียวนะครับผมคือ ซี บี ฝั่งตรงข้ามแม่งมีสองตัวใช่ปะมัน มันคุมกองหน้าเราง่ายเออแผนเนี้ยมันคุมกองหน้าเราง่ายนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเรามีอย่างเอบาเบ้ เรามีอย่าง อาร์ เก้า เรามีอย่างจิโนล่า ปุสกัต อ่ายูเซบิโอคันโตนาไม่ต้องไปกังวลนะครับผมไอ้นี่มันคือมันหาช่องเทพอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ สี่ สาม อ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะเอ่อแล้วแผนนี้แผนนี้นะครับผมสามารถแก้ สี่ สี่ สอง สี่ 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 สอง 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 แล้วก็ สี่ สี่ สอง แบบสอง ได้ด้วยนะครับผมอันนี้กลางมันแน่นนะครับผมแล้วก็แม่งแพ็คหมดทุกอย่างนะครับแบ็คเอ่ยกองหน้าเอ่ยอะไรต่างๆแพ็คหมดทุกอย่างนะครับโอเคส่วนต่อมานะครับแผนอันนี้ก็คืออมตะเช่นเดียวกันนะครับ สี่ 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 สอง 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 นะครับก็จะอารมณ์การทำเกมก็คือจะเหมือน สี่ สี่ สอง นั่นแหละแต่คราวนี้ คือมันจะต่อบอลง่ายนะครับผมแต่ว่ามันจะมีมันจะมีช่องว่างเห็นปะว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมตลอดเสมอนะครับในแผนเนี่ยก็คือมันจะวิ่งเป็นอย่างนี้เลยมันจะวิ่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ซี ดี เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม เอส ที หรือ ซี เอ เอส ที ซี ดี เอ็ม แอล เอ เอ็ม อะไรเงี้ยคือแบบมันจะมันจะต่อกันในระยะสั้นแต่คือมันจะออกข้างได้นะครับผมแล้วก็กองหน้าก็คือแม่งวิ่งป่อวิ่งสบายด้วยนะครับเล่นหน้าคู่ได้เปรียบผมบอกเลยว่าเล่นหน้าหน้าคู่ได้เปรียบแต่ว่าถ้าเล่นหน้าสามก็จะโหดกว่านะครับผมอ่าแผนนี้จะแพ้ สี่ สาม สอง หนึ่ง โดยปริยาย แล้วก็จะสู้สูสีกับสี่อ่าเมื่อกี้พูด สี่ สาม สอง หนึ่ง เนาะอ่าเมื่อกี้นะ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะแต่ว่าอันเนี้ยคือจะสู้สูสีกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมคนอาจจะงงนะมันสู้กับแผนเมื่อกี้ได้นะครับผมโอเคอ่าแล้วก็ชนะ ชนะ สี่ สี่ สอง ด้วยแต่ จะบุกยากหน่อยกับ สี่ สี่ สอง แบบสอง เพราะว่ามันเป็น ซี ดี เอ็ม ไงเออมันเขารับลึกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงแผนนี้อันนี้ก็คือแผนอมตะเช่นเดียวกันนะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบที่สองนั่นเองนะครับคนที่ อันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับมันคือแผนที่คน ไม่คิดเยอะ เห็นแล้วให้เบิ้ลบอลเป็นอย่างเดียว skill ไม่ต้องไม่ต้องดึงเวลาเยอะต่อได้เลย ให้ให้ให้แล้วไปฝากบอลเพื่อนแล้วก็ชิ่งทำช่องอ่ะ คือแบบมันจะลงมารับบอลยิ่งเราเล่นแบบ คือตอนนี้ tactic อ่ะของ FIFA 23 ตั้งแต่ต้นภาคมาถึงยังตอนเนี้ยก็คือยังเป็น direct passing อยู่นะไม่ใช่ forward run นะครับ direct passing นะครับให้แล้วไปมันจะขยับหาช่องกันเรื่อยๆและแผนเนี้ยคือเหมาะเหมาะนะครับเหมาะมากกับคนที่แบบมาเริ่มต้นเล่น FIFA ภาคหลักสองคือคนเล่น skill ไม่ค่อยเป็นสามคือ คน จ่ายบอลแม่น จ่ายบอลแม่นนะที่นี้แม่งก็ขึ้นอยู่กับ เอ ไอ นักเตะกับความหน่วงด้วยใช่ปะแต่คือแบบแผนเนี้ยคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะหัดเห็นแล้วให้อย่างเดียว แล้วก็แทงช่องพอบอลมันมาถึง เอส ที หรือ ซี เอ เอ็ม เนี่ย แม่งต้องมองได้แล้ว คือถ้าสมมติว่าบอลมาถึง เอส ที ฝั่งใด ให้มอง ซี เอ็ม กับ เอส ที ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจปะถ้าสมมติว่าบอลมาถึง ซี เอ็ม ก็มอง เอส ที ได้เลยหรือจะมอง ซี เอ็ม อีกสองตัวที่มันจะวิ่งสอดก็ได้คือมันจะสอดกันไปสอดกันมานะครับมันจะแบบ มันจะเข้าทำหลากหลายมากแต่คือมันจะอยู่แค่ตรงกลางนะ ปีกไม่ได้นะครับคือถ้าสมมติว่าใครนะครับผมที่ไม่ชอบตบแตกใน แล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้าร่วม แผนนี้คือคำตอบของคุณอย่าให้กูเห็นนะไปเล่นปีกเหมือนกันอ่ะไอ้เหี้ยพวกบ่นอ่ะตัวต่ออ่ะต่อมาอันนี้อันอันนี้ไม่ใช่แผน meta สำหรับผมนะแต่ผมอยากบอกไว้หน่อยเล่นคล้ายๆกันแต่คราวนี้คือไม่ต้องต่อตรงกลางต่อตรงปีกนะครับเพราะฉะนั้นไปเล่นแผนอื่นดีกว่านะครับผมโอเคแผนยอดฮิตของ FIFA ยี่สิบสอง นะครับสามห้าสองตอนนี้ก็คือเล่นได้นะเล่นได้เหมือนกันนะครับไม่แย่นะครับผมก็คือหลังสามนะครับผมแต่เวลารับเนี่ยมันจะเหมือนมันมันรับทั้งหมดห้าตัวนะครับ ซี บี สามตัว Wing Back อีกนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้วิธีการคนที่เล่นเยอรมันคอร์สจำเป็นจะต้องเล่นแผนนี้เป็น ถ้าคุณจะหัดเยอรมันคอร์สคุณฝึกจากแผนนี้นะผมบอกได้เลยว่าแม่นจะจัดหลายตัวมากหลายตัวเลือกมากในการแบบโยนบอลเข้าไปเข้าทำนะครับผมอันนี้ก็เหมาะกับคนเปิดมงเหมือนกันนะสามห้าสองนะครับแผนนี้จะแพ้แผนนี้แพ้แผนอะไรรู้ป่ะ แผนนี้แพ้สี่สามสองหนึ่ง แพ้ห้าสี่หนึ่งนะครับผมแล้วก็แพ้สี่หนึ่งสองหนึ่งสองแบบสองด้วยทำไมสี่หนึ่งสองหนึ่งสอง ถึงชนะแผนนี้เพราะว่ามันดักไม่ทันและถ้าสมมติว่าคนเล่นแผนนี้ข้อระวังอย่าสวิตช์ตัวมั่วเด็ดขาดถ้าสมมติว่าสวิตช์ตัวมั่วคือ C ซี ดี เอ็ม เนี่ยคือถ้าสมมติเราไม่สวิตช์แค่สามตัวนี้นะในกรณีมาตรฐานในการคุมโซนนะครับ สามตัวนี้คือตัวที่เราสวิตช์นะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่สวิตช์หรือเราสวิตช์ไม่โดนไอ้สามตัวเนี้ยงานงอกเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าสมมติว่าเราโดนหน้าคู่เนี่ยเราสวิตช์ไปตัวเนี้ย ไอ้สองตัวนี้ยืนเอ๋อนะ ซี ดี เอ็ม สองตัวยืนเอ๋อนะยืนนิ่งสังเกตดีๆนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับสามห้าสองนะครับผมอ่าโอเคต่อไปนะครับผมเรามาแผนที่ตอนนี้คือ เป็นแผนรับมือเกี่ยวกับเยอรมันคอร์สเป็นแผนรับมือเกี่ยวกับสี่สามสองหนึ่งนั่นคือห้าสี่หนึ่งอันนี้แผนสุดท้ายใน meta แล้วนะครับผมก็คือแผนเนี้ยแม่ง แม่งเดือดมากถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณจะปิดเกมอ่ะคุณเล่นแผนเนี้ยได้เอาไว้แก้ทางเลยนะครับผมแต่ว่าถ้า คนมันรู้จุดอ่อนอ่ะ จุดอ่อนเหมือนกันเหมือนกับสามห้าสองนะครับเพราะมันเป็น ซี บี สามตัวอย่าลืมถ้าสมมติคุณสวิตช์ผิดและคุณแบบไม่ไม่เล่นเกมรับไม่ค่อยแม่นอ่ะ ให้แนะนำให้คุมตัวเดียวพอนะครับผม ซี บี ก็ได้ ซี เอ็ม ก็ได้อะไรเงี้ยไอ้สองตัวเนี้ยมันจะลงมารับด้วยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณสวิตช์ไปตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วคุณกด team contain ซี บี ตัวขวานะคุณบังคับ ซี บี ตัวขวาแต่คุณกด team contain ในขณะที่คุณไม่ปล่อยเป็นจังหวะเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียผมก็เลยจะบอกว่าทำไมหลังคุณถึงหลุดนะคือคุณกด team contain ไม่หยุด เวลาเขาจ่ายบอลไปตัวอื่นแล้วคุณก็ยังกดอยู่เนี่ย มันจะไปดึง ซี บี ตัวนี้ไปดึง ซี เอ็ม ตัวนี้ไปดึงตัวนี้มาเข้าใจไหมแล้วมันจะหลุดอ่าประมาณนี้นะครับผมแนะนำว่าคุม ซี เอ็ม สองตัวหรือไม่ก็คุม ซี บี เวลาสวิตช์ตัวถ้าคุมตัวรู้รู้ตัวแล้วว่าแบบเฮ้ยกูสวิตช์ไม่โดนว่ะรีบ ปล่อยทีมมึงปล่อย team contain ก่อนนะครับผมแล้วค่อยสวิตช์โอเคปะตามนี้นะครับผมก็แผนนี้เอาไว้แก้ สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่อ่าแล้วก็ อ่า สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง สี่สองสองสอง มันมันมันแพ็คเกมรับได้ดีแต่ต้องเล่น ถ้าจะเอาแน่นเลยอะเล่น drop back แต่คือคุณก็ต้องรับสภาพในการแบบเขายิง outside foot shot นอกกรอบเขตโทษด้วย เพราะฉะนั้นก็คือ press เข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปอย่าให้หยุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับแผน meta นะครับ ถ้าให้ผมเรียงตอนนี้ก็คือยังเป็น สี่สามสองหนึ่ง อยู่นะ สี่สามสองหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มี สี่สี่สอง สี่สี่สอง แบบ สอง สี่สองสองสอง เวลาจะเล่นแพ็กเกมรับมา ห้าสี่หนึ่ง สายเปิดมง เปิดมงและทำเกมหลากหลาย ตรงกลางก็ได้ เบิ้ลบอลก็ได้ หรือจะออกข้างก็ได้ สามห้าสอง คือมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเกมรับแค่นั้นเองนะครับ เกมรับหลังมันจะหลวมหน่อยนะครับผม อ่า อันต่อมา สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เหมาะกับคนที่ไม่เล่น skill เห็นแล้วให้อย่างเดียว ให้บอลตามช่องเล่นแผนนี้ได้ อารมณ์เดียวกับ สี่สามสองหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับผม อันดับแรกเนี่ยเราต้องหาแผนหาสไตล์ในการเล่นของเราก่อน ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าผมไม่รู้ว่าพี่ ผมไม่รู้ว่าเหมาะกับสไตล์ไหน คุณไปแผนสมดุลก่อนอย่าง สี่สองสามหนึ่ง นะครับ หาตัวเองให้เจอ หาตัวเองให้เจอว่าเราชอบต่อบอลเปล่า ถ้าชอบต่อบอลพัฒนาจาก สี่สองสามหนึ่ง พัฒนาไป สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง แบบแคบ จากนั้นพัฒนาไป สี่สามสองหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคุณเล่นชอบเล่นปีกนะครับผม อ่ามีอีกแผนหนึ่งผมลืมเลย แผนนี้ผมคิดค้นเข้ามาแล้วนะครับผม และผมก็ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ผมกำลังจะทำคลิปแผนนี้นะครับ สี่สามสามสี่ นะครับ เดือดจัด แผนเนี้ย แผนนี้คือเดือดจัด คือแผนเนี้ยมันเป็นแผนที่ผมเล่นกับ FIFA สิบเจ็ด คือที่ผมแบบย้ายมาจาก FIFA ออนไลน์อ่ะ ผมมาเล่น FIFA ภาคหลัก ผมเริ่มต้นด้วยแผนนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับ แผนเนี้ยมันจะคล้ายๆ มันจะคล้ายๆ สี่สามสองหนึ่ง มันจะมีอารมณ์ อารมณ์เกมบุกอ่ะ มันจะเหมือน สี่สามสองหนึ่ง แต่ว่ากว้างแบบ สี่สี่สอง นะครับ เวลาเราจะ constant pressure คู่แข่ง เราก็สามารถทำได้เหมือน สี่สองสี่ เวลาเราแต่เกมรับไม่ได้นะ เกมรับไม่ได้เลย อันนี้คือง่ายๆเลย ต่อบอลนะครับ แอล บี ไป ซี เอ็ม เบิ้ล ปีก ปีกเบิ้ลกลับมา แอล บี แล้วจ่ายไปฝั่งตรงข้ามหรือแทงทะลุช่องเข้า ซี เอ็ม จบ แม่งง่าย แม่งง่ายแบบปอกกล้วยมากๆ แต่คือเขาจะดักทางเราได้อะถ้าสมมติว่าคุณไม่ใช่คนที่เล่นประมาณว่าสามารถเอาตัวรอดจากการประกบสองตัวหรือดวลเดี่ยวหนึ่งหนึ่งได้ แบบเหมือนเวเนซิอุสเจอวอลเกอร์เมื่อคืนอะประมาณนี้นะ มันไม่สามารถไปได้เลย อันนั้นอะคือเขาจับทางได้แล้วนะครับ คือมันก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผน meta นะครับ ลองไปเลือกใช้เอานะครับผม ต่อบอลแทงทะลุช่อง ถ้าสมมุติว่าเกมรับไม่ค่อยดี เอาใหม่นะ สี่สองสามหนึ่ง ขยับไป สี่หนึ่งสองหนึ่งสองแบบสอง ขยับไป สี่สามสองหนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเล่นต่อปีกอย่างเดียวเลย สี่สี่สอง สี่สี่สองแบบสอง สามห้าสอง นะครับผม สี่สามสามสี่ สี่สองสี่ เล่นได้นะครับ คุณจะเน้นเกมรับปิดเกมไป ห้าสี่หนึ่ง และคุมตรงกลางให้ดี แล้วคุณจะ ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมนะครับผม ถ้าเกมมันไม่มั่วซั่วตัวเหลง หรือดวงไม่ดี หรือเกมมันไม่หน่วง หรือบอลมันไม่ปิงปอง คุณชนะแน่ ถ้าสมมติว่าคุณนำเขาสัก สองศูนย์ แล้วเล่น ห้าสี่หนึ่ง โอ้หวานหวานบอกเลยหวานหวานนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามันมีประโยชน์กับทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่าหรือแบบอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนเกี่ยวกับ Classroom ออกมา อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนแบบกูรูฟีฟ่าครูสมรอะไรพวกนี้แหละนะครับผมแต่อันนี้คือมันจะเกี่ยวกับ ทฤษฎีมากกว่าปฏิบัตินะครับ เพราะผมช่วงนี้คือแบบผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปที่มันแบบเป็น gameplay นานๆแบบ สิบนาที ยี่สิบนาทีไม่ค่อยมีเวลานะครับ ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปแผนออกมาก็คือ สี่สามสามสี่ นี่แหละ ผมว่าทุกคนอ่ะสายบุกอ่ะชอบนะครับ สายที่แบบว่า press อย่างเดียวชอบนะครับผม เพราะว่าอะไรวะแผนเนี้ยสำหรับผมนะ สี่สามสามสี่ นะ แม่ง work ตรงที่ภาคเนี้ยแม่งเปลี่ยนตัวได้ห้าตัว เพราะฉะนั้นแรงไม่มีหมดแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube สี่ทุ่มเป็นต้นไปมารับชมกันได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะ Road to หนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับ ตอนนี้ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียวอีก สามพัน เองนะครับผมฝากด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าของคอนเทนต์ Classroom สวัสดีครับ